สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำขนมฝักบัว อี พี สองครับ คลิปแรกจบไปแล้วนะครับ โอ้โอ้ยกหนักยกมืออยู่นะ โอ้หมดเหลือนิดเดียวละ จะหมดแล้วเนี่ย คลิปแรกมันถ่ายไปได้ไม่นานมันจบแล้ว ไหน
ไหน ตักได้เอาตัก
โอเค โหมันตักยังไงนี่ มันจะหมดแล้วอ่ะทุกคนจะหมดแล้ว ตักไม่ได้แล้วผมผมตักไม่ได้แล้ว มือเปื้อน หมดยังนะ เทให้หมดเลยเลยใครได้ชิ้นนี้ไปน่าน่าจะดวงดีนะเพราะว่ามันมีเยอะสุดละ แป้งเยอะ แล้วก็ได้ความหวานเยอะเฮ้ยแมวทุกคนแมวแมวเราผ่านทุกคนแมว แมวโอ้ยแมว อ่ะแมวเตะขาข้างกล้องทีเลย อ่ะขยับหน่อย แมว เอ็ม อี พี สองมีแมว เหมือนแมวก็เหมือน อี พี หนึ่ง แมวแมว แมว แมวครับแมว แมวครับ เอาเบี้ยวครับ นี่แมว น่ารัก เบี้ยวฮะ เนี่ยเบี้ยวเลยจริงๆ ตรงไหมครับอึ๊บ อ่าตรง แมวแมว แมว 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 แมวอะ เสร็จแล้ว โอ้ถ้ามันไม่ติดกระทะมันจะแบบไม่มีเศษ
ได้
เอ้ย เอ้ยเอาออกเอาก้อนออกยังไง เอาหลุด เอาหลุด เอา ลืม นี่ครับ ขนมฝักบัว ขนมฝักบัวครับ สวย
ชิมชิมดูชิมโชว์ชิมโชว์
เหลือแค่นี้ เอออันที่หายร้อนเนี่ยอันนี้ นี่อันนี้หายร้อนละ กิน
ก็กดกลับหน้ากล้องตรงนี้สิ
กลับไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เราถ่ายแล้ว
เอามาถ่ายให้
อืมอร่อย หน้าตา นี่ ดูดิไม้ยังอยากกินเลยอ่ะ
ไหนชื่ออะไร
เนี่ยชื่อชื่อเอโดครับ
อืมโดะ
หน้าตาเหมือนแพนด้า มันหิวนะ
มันกินไหม